Guten Tag zusammen สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากอยู่เยอรมันนะคะ ในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้มีทิปส์ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กำลังเรียน A2 อยู่นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะ ตัวเองตอนนี้เรียน A2 อยู่ที่ VHS นะคะ ในระดับ A2 นะคะ เป็นโมดูล 2 นะคะ โมดูล 2 ตอนนี้ก็เรียนมาสำหรับ A2 ก็ 1 เดือนได้แล้วนะคะ โอเค เราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ ในการแนะนำตัวเองในภาษาเยอรมันนะคะ จะเริ่มยังไงดีอ่ะ เพราะว่าใน A1 ที่เราสอบมานะคะ เราจะมีหลักๆแล้วก็คือจะมีประมาณนี้เนาะ เป็นเทมาที่เราจะต้องพูดนะคะ พูดปากเปล่านะคะ สอบปากเปล่า ในห้องเรียนเราก็จะใช้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปสอบในระดับ BI นะคะ เราก็จะต้องพูดให้ได้นะคะ อันแรกก็คือจะเป็นชื่อนะคะ อันที่สองก็จะเป็นอายุ อันที่สามจะเป็นประเทศที่มานะคะ ส่วนอันที่สี่ก็คือตัวจังหวัดที่เกิดนะคะ ตัวที่5จะเป็นที่พักที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ตัวที่6จะเป็นทำงานนะคะ หมวดการทำงาน ส่วนอันต่อไปอันที่7ก็คือจะเป็นหมวดครอบครัวค่ะ อันที่8ก็จะเป็นหมวดการพูดภาษาที่พูดนะคะ หมวดที่9ก็จะเป็น hobby hobby ก็คืองานอดิเรกที่คุณทำอยู่นะคะเดี๋ยวท้ายคลิป เดี๋ยวตุ้ยจะ copy ข้อความนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปฝึกเขียนแล้วก็ฝึกท่องในการสอบหรือว่าในการพูดในคลาสเรียนนะคะ ไปปรับประโยคเป็นประโยคปัจจุบันแล้วก็เป็นชื่อของตัวเองนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาทวนชื่อกันนะคะ ชื่อในคลิปนะคะ จะขออนุญาตใช้คุณ Jenifer Lopez นะคะ เพราะว่านางสวยเนาะ <laughs> โอเค จะไม่ใช้ชื่อจริงนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องแนะนำตัวเองใช่ไหมคะ ก็จะต้องกล่าวทักทายเพื่อนๆก่อน จะในคลาสคุณจะทักทายเพื่อนก็ได้หรือไม่ทักทายก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นมารยาทตามจริงแล้วเราสมควรจะทักทายนะคะ โอเค Guten Tag, darf ich mich vorstellen? Mein Name ist หรือนะคะ Ich heiße Jenifer Lopez. Ich bin 30 Jahre alt. Ich bin aus Thailand. Ich bin in Bangkok geboren. Ich wohne jetzt mit meinem Mann in Frankfurt. Ich bin Hausfrau und suche gerade eine Arbeitsstelle. Ich habe drei Kinder. Meine Muttersprache ist Thailändisch und im Moment lerne ich Deutsch. In meiner Freizeit höre ich gerne Musik und koche. Außerdem lese ich gerne. โอเค ยังไงแล้วนะคะ คลิปนี้จะยาวไป เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตุ้ยจะก๊อปข้อความข้างล่างนะคะ ให้กับใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆ ไปฝึกเขียน ไปฝึกท่อง ไปฝึกพูดออกเสียงนะคะ ใครที่อยู่กับคุณสามีเนี่ย ฝึกพูดกับคุณสามีบ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้เขา correct หรือ markieren für dich นะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ Auf Wiedersehen. Tschüss.